ฟุตบอลสุดสัปดาห์นี้เนี่ยมีคู่เด็ดๆ เพียบเลยนะครับ แต่เคยสงสัยกันไหมครับว่าเบื้องหลังสกอร์บนจอ มันมีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจซ่อนอยู่บ้าง วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับ ทั้งเรื่องแท็กติกเดือดๆ และก็ประเด็นสำคัญสำคัญที่จะชี้ชะตาว่าใครจะอยู่ใครจะไป
ใช่แล้วครับ คำถามสำคัญก็คือ นอกเหนือจากสกอร์ในสนามแล้วเนี่ย เรื่องราวที่แท้จริงมันคืออะไรกันแน่ เดี๋ยวเราจะลองมองข้ามเรื่องแพ้ชนะไปก่อนนะ แล้วไปดูกันว่าเดิมพันจริง ๆ ของแต่ละทีมในสนามมันคืออะไร
โอเคครับ มาเริ่มกันที่ประเด็นแรกกันเลย สงครามแท็กติก จุดที่บอกเลยว่ากึ๋นของกุนซือแต่ละคนเนี่ยจะเป็นตัวตัดสินเกมของจริง คู่บิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์เลยซิตี้เจอกับอาร์เซนอล ประเด็นที่น่าสนใจมาก ๆ เลยก็คือตอนนี้ซิตี้เขาปรับมาเล่นบอล direct มากขึ้น เล่นเร็วขึ้น คำถามคือไอ้สไตล์ใหม่เนี่ย มันจะเจาะเกมรับสุดแกร่งของอาร์เซนอลได้หรือเปล่า ยิ่งไปดูสถิติเก่าๆนี่ซิตี้ไม่ชนะอาร์เซนอลในลีกมา สี่ เกมติดแล้วนะครับ
และถ้าเรามาดูข้อมูลกันชัดๆนะครับ จะเห็นเลยว่าทีมของเป๊ปกวาร์ดิโอลาเนี่ยกำลังเปลี่ยนไปจริง ๆ เขาโจมตีกันเร็วขึ้นมากๆในซีซั่นนี้เลย สังเกตได้จากทั้งการสวนกลับที่บ่อยขึ้น การจ่ายทะลุช่องที่มากขึ้นแบบเห็นได้ชัด บอกเลยว่านี่คือแมนซิตี้ในเวอร์ชันใหม่ที่อาร์เซนอลต้องเจอ
แล้วพอเป็นแบบนี้เนี่ยมันอาจจะทำให้เราได้เห็นภาพที่แบบไม่คุ้นตาเลยในเกมนี้ ลองนึกภาพตามนะครับซิตี้ยอมให้อาร์เซนอลครองบอลแล้วตัวเองก็ถอยไปตั้งรับรอสวนกลับเร็วๆด้วยฮาแลนด์โหมันคือการสลับบทบาทกันเล่นที่น่าดูมากๆเลยแหละครับ เปลี่ยนฝั่งมาที่ศึกเมอร์ซีไซด์ดาร์บี้กันบ้างลิเวอร์พูลเนี่ยอาจจะชนะมารวดก็จริงนะครับ แต่แหมการที่ต้องลุ้นประตูชัยท้ายเกมทุกนัดเนี่ยมันก็แอบบอกใบ้อะไรบางอย่างเหมือนกันนะว่า พวกเขามีจุดอ่อนอยู่ และเอเวอร์ตันก็น่าจะเล็งเห็นโอกาสตรงนี้อยู่เหมือนกัน
แล้วถามว่าทีเด็ดของเอเวอร์ตันคืออะไร คำตอบอาจจะซ่อนอยู่ในเลข แปด ตัวนี้เลยครับ นี่คือจำนวนครั้งที่ปีกตัวจี๊ดของเขาเนี่ยเลี้ยงบอลผ่านคู่แข่งได้สำเร็จต่อคนนะครับ ซึ่งมันก็คืออาวุธสวนกลับชั้นดีที่ลิเวอร์พูลต้องระวังตัวไว้เลย
ฉะนั้นเกมนี้เนี่ยบอกเลยว่าอาจจะตัดสินกันที่ริมเส้นนี่แหละครับ การดวลกันตัวต่อตัวของนักเตะอย่างกรีลิชกับโซบอสไลหรือเอ็นดีเยเย่กับเคอร์เคซีเนี่ยคือไฮไลท์เลย แล้วยิ่งตอนนี้ลิเวอร์พูลกำลังปรับจูนทีมใหม่ การ pressing แดนบนมันยังมีช่องโหว่อยู่ นี่แหละครับคือโอกาสทองให้เอเวอร์ตันได้ใช้ความเร็วโจมตี โอเค พักเรื่องแท็กติกในสนามกันแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วมาดูอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญ นั่นก็คือเรื่องของความกดดันครับ มาดูกันว่าผู้จัดการทีมกับสโมสรไหน ที่กำลังหลังพิงฟ้า แล้วก็ต้องการผลการแข่งขันแบบสุดๆ ในสุดสัปดาห์นี้ เปิดมาด้วยตัวเลขที่ต้องบอกว่าน่าตกใจที่สุดของฤดูกาลนี้เลยครับศูนย์ใช่แล้วครับศูนย์ประตู นี่คือจำนวนประตูที่แอสตันวิลล่าทำได้ใน Premier League ตอนนี้ครับ พวกเขาเป็นทีมเดียวเลยนะ ใน เจ็ด ดิวิชั่นสูงสุดของอังกฤษที่ยังยิงใครไม่ได้เลย ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าความกดดันมันมหาศาลขนาดไหน
แล้วมันไม่ใช่แค่ฟอร์มไม่ดีธรรมดานะครับ แต่มันกำลังจะกลายเป็นประวัติศาสตร์ที่ไม่น่าจดจำเอาซะเลย เพราะตอนนี้วิลล่ากำลังเสี่ยงที่จะเป็นทีมที่ สาม ในประวัติศาสตร์ของลีกสูงสุด ที่ไม่สามารถยิงประตูใครได้เลยใน ห้า เกมแรกของฤดูกาล
และคำถามสำคัญก็คืออูไนเอมิลี่จะแก้เกมยังไง ยิ่งพอมองไปที่ผู้เล่นตัวหลักหลาย ๆ คนตอนนี้ก็ยังเป็นชุดเดียวกับสมัยผู้จัดการทีมคนก่อนที่โดนปลดไปเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลย ถึงเวลาต้องเปลี่ยนแปลงหรือยัง
แล้วทางออกมันอยู่ตรงไหนล่ะ บางทีอาจจะเป็นแผนสี่ขั้นตอนนี้ก็ได้นะครับ เพราะหลังจากที่พวกนักเตะใหม่โชว์ฟอร์มได้ดีมากๆในเกมบอลถ้วยกลางสัปดาห์เนี่ย ก็น่าคิดนะครับว่าการส่งพวกเขาลงเป็นตัวจริงไปเลยเนี่ย อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนที่วิลล่ากำลังรอคอยอยู่ก็ได้
เปลี่ยนบรรยากาศมาที่โอลด์แทรฟฟอร์ดกันบ้างครับ เกมที่ความกดดันสูงปรี๊ดไม่แพ้กันเลยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจอกับเชลซี แต่คำถามที่น่าสนใจก็คือ ระหว่างลูเบนอโมริมกับเอนโซมาเรสกาเนี่ย ใครกันแน่ที่กำลังกดดันมากกว่ากัน
คือถึงแม้ว่าอมริมของแมนยูจะเป็นข่าวอยู่ตลอดเวลาก็จริงนะครับ แต่เชื่อเถอะว่าถ้าเกมนี้ผลไม่เป็นใจขึ้นมาเนี่ย สปอตไลท์มันจะสวิงกลับไปที่ฝั่งมาเลสกากับเชลซีทันทีเลย เพราะสำหรับทั้งสองทีมตอนนี้เนี่ยผลเสมอหรือแพ้มันหมายถึงการมีแต้มน้อยกว่าช่วงเดียวกันของปีก่อน ซึ่งแฟนบอลคงไม่แฮปปี้แน่ๆ
มาถึงประเด็นสุดท้ายกันแล้วครับ เราจะไปหาม้ามืดกัน ทีมไหนกันนะที่พร้อมจะสร้างเซอร์ไพรส์ล้มยักษ์ในสุดสัปดาห์นี้ บอร์นมัธเจอกับนิวคาสเซิลเกมนี้อาจจะเป็นเหมือนบทพิสูจน์สำคัญของบอร์นมัธเลยนะครับ หลังจากที่พวกเขาฟอร์มแรงชนะมา สาม นัดรวด นี่คือโอกาสทองที่จะประกาศให้ทุกคนรู้ว่าพวกเขาพร้อมแล้ว
อย่างที่นักวิเคราะห์อเล็กซ์เคเบอร์ได้บอกไว้เป๊ะๆเลยครับว่าชัยชนะในเกมนี้เนี่ยมันมีความหมายมากกว่าแค่ สาม แต้มนะ แต่มันคือการส่งสัญญาณเลยว่าบอร์นมัธพร้อมแล้วที่จะก้าวขึ้นมาเป็นทีมระดับท็อป แล้วก็อาจจะท้าชิงพื้นที่ยุโรปด้วยซ้ำ
แล้วสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยมันเข้าทางบอร์นมัธสุดๆเลยครับ เหมือนเป็นพายุที่เข้ากันพอดีสำหรับการล้มยักษ์เลย ทั้งนิวคาสเซิลที่อาจจะล้ามาจากเกมยุโรป ฟอร์มเกมเยือนในลีกก็ไม่ดี ยิงใครได้มา สาม นัดติดแล้ว แถมผู้จัดการทีมอย่างเอ็ดดี้ฮาวก็มีสถิติไม่เคยชนะทีมเก่าอย่างบอร์นมัธได้เลย โอ้โห นี่มันโอกาสทองของจริง
พอพูดถึงโอกาสพลิกล็อกแล้วเนี่ยมันก็มีอีกคู่หนึ่งที่น่าสนใจมาก พอฟอร์มมันสวนทางกันแบบสุดขั้ว มาฟังเรื่องราวของ สอง แนวรับที่เหมือนอยู่กันคนละโลกกันเลยดีกว่าครับ
เริ่มกันที่ฝั่งเจ้าบ้านก่อนเวสต์แฮมครับ ตอนนี้กำลังเจอปัญหาใหญ่เลยเวลาเล่นในบ้านตัวเอง ดูสิครับ เจ็ด นัดหลังสุดที่ลอนดอนสเตเดียมไม่ชนะใครเลย แต่พอตัดภาพมาที่ทีมเยือนอย่างคริสตัลพาเลส โอ้โห คนละเรื่องเลยครับ พวกเขาคือเจ้าพ่อเกมเยือนตัวจริงเลย แพ้ไปแค่ สอง เกมเองนะ จาก สิบเจ็ด นัดหลังสุด แล้วที่มันสุดยอดไปกว่านั้นคือเก็บคลีนชีตไปได้ตั้ง สิบเก้า ครั้ง นับตั้งแต่ได้ผู้จัดการทีมคนปัจจุบันมาคุมทีม เป็นสถิติที่สุดยอดจริง ๆ ครับ เอาละครับ สรุปประเด็นเด็ด ๆ ที่ต้องจับตาดูกันในสุดสัปดาห์นี้เลยนะ หนึ่ง. ความเร็วโฉมใหม่ของซิตี้จะเจาะความเหนียวของอาร์เซนอลได้ไหม สอง. กองหน้าชุดใหม่ของวิลล่าจะปลดล็อกยิงประตูแรกได้หรือเปล่า สาม. บอร์นมัธพร้อมจะก้าวขึ้นมาเป็นม้ามืดของจริงแล้วหรือยัง และสุดท้ายเกมรับสุดแกร่งของพาเลสจะทำให้วิกฤตในบ้านของเวสต์แฮมมันเลวร้ายลงไปอีกหรือไม่
เขาว่ากันว่าฟอร์มการเล่นเนี่ยมันเป็นแค่เรื่องชั่วคราว แต่คลาสสิกมันคือของจริงและถาวรคำถามก็คือ แล้วสุดสัปดาห์นี้ใครล่ะ ที่จะเป็นคนเขียนเรื่องราวของตัวเองขึ้นมาใหม่ น่าติดตามมากๆครับ